กันมาแล้วจ้า
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมมาถึงเส้นนี้ทีไรแม่ขอบอกขอใจพี่น้องชาวเรือจริงๆแม่ค่อนข้างจะเนิ่มเนิบเชิบมาแต่ถึงเส้นสุดท้ายทีไรก็เริ่มเคาะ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 ขยับขยี้ปีกันตรงนี้เอาแล้วเริ่มเปลี่ยนเริ่มดีเริ่มเสียเริ่มสีเริ่มสาดน้ำเข้าหากันเริ่มใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจะใส่เข้ามาจะเก็บแต่ตอนนี้หงฟ้าในร่องน้ำสิงห์กับสาวสวยเมืองวารินโอ้โหเหลือคู่นี้มีผลครับมีผลครับดูดิ
พี่น้องเขานะครับบอไม่ไหมว่าแหวน8050ร้อยเอ็ดแล้วก็พอพึ่งพอพาน742ขอนแก่นครับเอาได้ยินประกาศแล้วก็เปียวออกกันแล้วกันครับ
ก็ฝากบอกพี่น้องชาวตำบลศรีสว่างครับขอบคุณทีมงานนะครับนำโดยท่านนายกบัวทองติดชมท่าน รองกีฬาพร ท่านลีท่านนิวาสครับ
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครใหญ่เป็นบุญสนามจริงใครใหญ่เป็นสิงห์สนามฟอกหงฟ้ามหาราชกับสาวสวยเมืองวารินสาวสวยเมืองวารินพี่น้องจากจังหวัดราชธานีเริ่มบทเริ่มบี้พี่น้องจากจังหวัดศรีสะเกษในนามของเมืองปราสาทของหอมกระเทียมดีนั่นคือหงฟ้ามหาราชแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วผู้ใหญ่อำนวยสังบรงเจอกับท่านประธานเดชเที่ยวนี้ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาจ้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 าสายน้ำแตกกระสานสร้างเสร็จเลยทีเดียวละจ้า
เอาละเว้ยเอาละวะนึกว่ามาแต่ของเราของเขาก็มาใส่กันมาแล้วหงฟ้ามหาราชพยายามเบียดบี้จี้ขึ้นมาเอาเลยเอาละวะสาวสวยเมืองวารินพยายามหนีเอาคู่ขี้สูสีสูสีกันมายังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแล้วจ้า
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมมาถึงเส้นนี้ทีไรแม่ขอบอกขอใจพี่น้องชาวเรือจริงๆแม่ค่อนข้างจะเนิ่มเนิบเชิบมาแต่ถึงเส้นสุดท้ายทีไรก็เริ่มเคาะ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 ขยับขยี้ปีกันตรงนี้เอาแล้วเริ่มเปลี่ยนเริ่มดีเริ่มเสียเริ่มสีเริ่มสาดน้ำเข้าหากันเริ่มใส่กันมาจ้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 าแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจะใส่เข้ามาจะเก็บแต่ตอนนี้หงฟ้าในร่องน้ำสิงห์กับสาวสวยเมืองวารินโอ้โหเหลือคู่นี้มีผลครับมีผลครับดูดีๆครับตอนนี้หงฟ้ามหาราชร่องน้ำสิงห์ก็จะบีบขึ้นมาตอนนี้สาวสวยเมืองวารินดีจริงว่าเรือจะก่อมาติดๆอยู่จะไปตลอดไหมเพราะว่าตอนนี้หงฟ้าก็จะนำอยู่มาสองสามมาภายแต่ตอนนี้โคกิตรงนี้สาวสวยเมืองวารินเบียดบีเข้ามาจะโคกิตรงนี้โจ้กินอยู่ใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เอาละว่าขอนไม้มหาภัยหรือว่าขอนมีนมหาภัยจุนผีดิพยายามบนมีตีแหลงแสงขึ้นมาเลยตอนนี้หงฟ้ามหาราชพยายามฉีกตัวนี้ออกมาจะไปตลอดปลอดภัยหรือไม่จะหนีภัยหรือไม่ได้จะออกหรือไม่ออกตอนนี้ยังไปขึ้นมาแบบแรงๆยังไปขึ้นมาแรงๆแล้วเรือทั้งสองลำก็ปล่อยเรือไหล ไหล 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 สุดท้ายก็
รั่ว เข้าเส้นชัย
มันไหลจังได้น้ำลายเต็มหน้าคอยอารมณ์ ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่2ซึ่งเป็น รอบสุดท้ายในรอบแรก ระหว่างเรือล่องน้ำแดงครับสาวสวยเมืองวาริน พบกับเรือหงฟ้ามหาราชร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินหงฟ้า มหาราชเป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้ สำหรับทีมหงฟ้ามหาราชก็ขออนุญาตขอบคุณครับผู้ที่สนับสนุนมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นท่าทรายรุ่งอรุณและก็ท่าทรายปนัดดาและพี่น้องชาวบ้านดงแดงทั้ง4ชุมชนที่ให้การสนับสนุนตลอดและเรื่อยมาขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายนะครับลูกทีมนะครับลูกพ่อจากจ่าเหลี่ยมโดยท่านผู้ใหญ่ อำนวยสังบดงท่านผู้ใหญ่ทองวันอาสารีท่านผู้ใหญ่ประสงค์จันทร์คำและก็ท่านผู้ใหญ่ธนายุทธพรหมชาติด้วยขอบคุณเยอะๆขอบคุณมากมายนะครับ
ก็